ผู้บริหาร Apple บอกเอง มีเปิดตัวสินค้าใหม่ตระกูล Mac ในสัปดาห์หน้า หรือ Apple สั่งหยุดการผลิต Vision Pro เพิ่มภายในปีนี้ บอกได้จำนวนขายพอถึงสิ้นปีหน้า Apple สั่งลดการผลิต iPhone 16 รุ่นที่ไม่ใช่ Pro ลงประมาณ สิบ ล้านเครื่อง Apple ออก iOS แปดจุดสอง Beta สำหรับนักพัฒนาทดสอบ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ผู้บริหาร Apple บอกเอง มีเปิดตัวสินค้าใหม่ตระกูล Mac ในสัปดาห์หน้า ไม่ต้องลืออีกมากมายแล้ว เพราะเก๊กโจซิเวียกหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ Apple โพสต์ข้อความใน X บอกว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่มีประกาศสินค้าใหม่กลุ่ม Mac โดยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้เลย ข้อมูลของเก๊กสามารถตีความได้ว่า Apple น่าจะไม่จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าเต็มรูปแบบ แต่จะมาเป็นจดหมายข่าวแทน ซึ่งในสัปดาห์หน้าเช่นกัน Apple จะออกอัปเดตทั่วไป iOS แปดจุดหนึ่ง iPadOS แปดจุดหนึ่ง และ macOS Sequoia สิบห้าจุดหนึ่ง ที่มี Apple Intelligence ให้ใช้งานด้วย สินค้าตระกูล Mac ที่ลือกันก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมได้แก่ MacBook Pro ชิป เอ็ม สี่ iMac ชิป เอ็ม สี่ และ Mac mini ชิป เอ็ม สี่ ที่มีขนาดเล็กลง ที่มา MacRumors หรือ Apple สั่งหยุดการผลิต Vision Pro เพิ่มภายในปีนี้ บอกได้จำนวนขายพอถึงสิ้นปีหน้า The Information อ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องโดยตรงหลายคน บอกว่า Apple เตรียมหยุดการผลิต Headset Apple Vision Pro ภายในปีนี้ หลังจากเริ่มสั่งลดจำนวนผลิตลงตั้งแต่เมื่อกลางปี โดยให้เหตุผลว่าจำนวนที่ผลิตจนถึงสิ้นปี เพียงพอสำหรับความต้องการไปจนถึงปีหน้าแล้ว เรื่องนี้อาจสรุปได้ยากว่า Vision Pro ขายได้มากหรือน้อยอยู่ที่จำนวนซึ่ง Apple ประเมินไว้ โดยตัวเลขฝั่งซัพพลายเออร์รายหนึ่ง บอกว่าผลิตชิ้นส่วนสำหรับ Vision Pro ไปแล้วประมาณ ห้าถึงหก แสนอัน ขณะที่บางซัพพลายเออร์ก็หยุดผลิตชิ้นส่วนไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม Luxshare ซึ่งเป็นโรงงานที่ประกอบ Vision Pro ให้ Apple มีตัวเลขว่าการผลิตตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน อันต่อวัน ลดลงครึ่งหนึ่งจากช่วงที่กำลังการผลิตสูง ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Apple ได้ปรับแผนการออก Vision Pro โดยปีหน้าจะออกรุ่นที่ราคาถูกลงก่อน ส่วน Vision Pro ที่มีสเปคแรงขึ้นอาจเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ที่มา The Information Apple สั่งลดการผลิต iPhone 16 รุ่นที่ไม่ใช่ Pro ลงประมาณ สิบ ล้านเครื่อง มิงชือกัว นักวิเคราะห์สายซัพพลายเชนที่ให้ข้อมูลสินค้า Apple เป็นประจำ เผยแพร่การสำรวจในอุตสาหกรรมระบุว่า Apple ได้สั่งลดการผลิต iPhone 16 ลงประมาณ สิบ ล้านเครื่องสำหรับเครื่องที่จะขายในไตรมาส สี่ สองพันยี่สิบสี่ ถึงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า โดยกระทบกับรุ่นที่ไม่ใช่ Pro เขาให้ตัวเลขรวมคำสั่งผลิตโดยในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ ลดลงจาก แปดสิบแปด ล้านเครื่องเป็น แปดสิบสี่ ล้านเครื่อง ส่วนครึ่งแรกปี สองพันยี่สิบห้า ลดลงจาก แปดสิบเก้า ล้านเครื่องเป็น แปดสิบสี่ ล้านเครื่อง เขาบอกว่าคำสั่งลดการผลิตนี้ไม่มีผลกระทบชัดเจนต่อรายได้ Apple เพราะได้ยอดขายรุ่น Pro Max ที่เพิ่มสูงขึ้นมาชดเชย โดย Apple สั่งผลิตรุ่นดังกล่าวเพิ่มในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ตัวเลขออกมาทำให้กัวมองว่า Apple Intelligence อาจไม่ได้เร่งยอดขาย iPhone อย่างที่หลายคนคาดไว้ในตอนนี้ แต่เขาเชื่อว่าในระยะยาวเกมของ เอ ไอ ประมวลผลที่ระดับอุปกรณ์ Apple ยังคงได้เปรียบกว่าคู่แข่ง สุดท้ายกัวให้ข้อมูลตัวเลขการผลิต iPhone เอส อี สี่ ซึ่งจะเริ่มผลิตในเดือนธันวาคมนี้ จำนวนอยู่ที่ราว แปดจุดหก ล้านเครื่อง จนถึงไตรมาสหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ที่มาหมิงฉือกัว Apple ออก iOS แปดจุดสอง Beta สำหรับนักพัฒนาทดสอบ สามารถกำหนด Default App ได้ผ่าน Setting Apple ออกอัปเดต iOS แปดจุดสอง iPadOS แปดจุดสอง และ macOS สิบห้าจุดสอง Beta หนึ่ง รุ่นทดสอบสำหรับนักพัฒนาแล้ว โดยผู้พัฒนาแอปต้องทดสอบผ่าน Xcode สิบหกจุดสอง Beta ไฮไลท์ของ iOS แปดจุดสอง นอกจากฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์ Apple Intelligence ที่จะทยอยเพิ่มเติม ยังมีของใหม่หลายอย่างได้แก่ Setting เพิ่มหัวข้อ Default App สามารถกำหนดแอปเริ่มต้นทั้งอีเมล ข้อความ โทรเสียง บล็อกเบอร์โทร เบราว์เซอร์ ตัวจัดการรหัสผ่าน คีย์บอร์ด เดิมจะให้ใช้เฉพาะในสหภาพยุโรป ลบแอปพื้นฐานของ iOS ออกได้ เช่น App Store Safari Message Camera และ Photo ซึ่งทำได้ขนาดนี้ก็มีผลเฉพาะผู้ใช้ในประเทศสหภาพยุโรปเท่านั้น Apple Intelligence เพิ่มเครื่องมือสร้างรูปภาพ Image Playground สร้างรูปจากภาพร่าง Image One เฉพาะ iPad เอ ไอ สร้าง Emoji Genmoji Siri เชื่อมต่อกับ ChatGPT ได้ ตั้งค่าระดับเสียงสูงสุดของลำโพง iPhone ได้ กรณีไม่ต้องการให้เพลงเล่นดังที่สุด เมล เพิ่มหัวข้อให้ฟิลเตอร์ ประเภทอีเมล Control Center เพิ่มปุ่ม Type to Siri Apple ยังไม่มีกำหนดอัปเดต iOS แปดจุดสอง ให้ผู้ใช้งานทั่วไป แต่คาดว่าจะมาภายในปีนี้ ส่วน iOS แปดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเวอร์ชันแรกที่มี Apple Intelligence น่าจะออกมาในสัปดาห์หน้า ที่มา MacRumors หรือ MacBook Air เอ็ม สี่ จะเริ่มสายการผลิตเร็วๆนี้กำหนดขายต้นปีหน้า วันนี้มีแต่ข่าวลือลดการผลิต มาถึงข่าวลือว่าเริ่มผลิตบ้างจากแม็กโกแบนแห่งบลูมเบิร์กคนเดิม เขารายงานว่า Apple จะเริ่มสายการผลิต MacBook Air ชิป เอ็ม สี่ เร็วๆนี้ โดยมีกำหนดเปิดตัวและขายช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า MacBook Air เอ็ม สี่ ใช้ดีไซน์เดิม ตัวเลือกสองขนาดหน้าจอ สิบสาม นิ้วและ สิบห้า นิ้ว รายละเอียดการเปลี่ยนส่วนใหญ่เป็นฮาร์ดแวร์ภายในเท่านั้น โดยจะเป็น Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม สี่ ที่มีออกมาถัดจาก MacBook Pro iMac และ Mac mini ที่คาดว่าจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้า ส่วน Mac Studio ซึ่งมีข่าวลือว่าจะออกมารุ่น เอ็ม สี่ เช่นกัน กอแมนบอกว่าจะออกมาหลังจาก MacBook Air คาดว่าเป็นกลางปี สองพันยี่สิบสี่ และ Mac Pro น่าจะออกมาในปลายปีหน้า ที่มา Bloomberg ทิมคุกเดินทางไปจีน พบตัวแทนรัฐบาลและภาคธุรกิจทั้ง China Mobile และ Sina Weibo ทิมคุก ซี อี โอ Apple ได้เดินทางไปที่ประเทศจีนในช่วงสัปดาห์นี้ โดยเดินทางไปหลายสถานที่ทั้งพบปะกับนักธุรกิจและตัวแทนของรัฐบาลจีน ภาคธุรกิจที่ทิมคุกได้เดินทางไปมี China Mobile เพื่อหารือเรื่องการพัฒนาคอนเทนต์บนเครือข่าย ห้าจี ซึ่งอาจรวมถึงการสร้างคอนเทนต์ special สำหรับ Apple Vision Pro ด้วย และเขาได้เดินทางไปที่สำนักงาน Sina Weibo ซึ่งที่นั่นเขาถูกถามว่า Apple Intelligence จะให้บริการในจีนเมื่อไหร่ ซึ่งคุกก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนขออนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแล โดย Apple ต้องการนำฟีเจอร์นี้มาใช้งานในจีนโดยเร็วที่สุด ทิมคุกยังพบว่าจินจงลอง รัฐมนตรีด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีน โดยจินเผยว่า Apple ยังยืนยันการลงทุนในจีนที่เพิ่มมากขึ้น ครั้งสุดท้ายที่ทิมคุกเดินทางไปจีนคือมีนาคมปีที่แล้ว ที่มารอยเตอร์ แพนเดอรี่ ภาพจากวีโบทิมคุก และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ